กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมชานนท์ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเพลงกระบี่เมฆา W อีกแล้วนะครับ <laughs> บอกได้เลยว่าช่วงนี้ผมแบบติดงอมแงมนะครับช่างมันนะครับ คือวันนี้อ่ะผมจะพาทุกคนมาปลดล็อกนี่นะครับ เป็นแหวนนะครับ เป็นแหวนที่มันบวก status ของเรานะครับเราจะมาดูกันว่ามันบวกอะไรนะครับแหวนที่ผมจะมาปลดล็อกวันนี้เป็นแหวน VIP 6 นะครับ คือความจริงมันปลดมานานแล้วแหละนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อเนาะ คิดว่ามันก้องแก๊งเกินไปนะครับ เฮ้ยแต่ดูไปดูมามันค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ นิดหนึ่งนะครับช่างมันนะครับเอาเป็นว่ามันอยู่ตรงนี้เลยกันนะให้ทุกคนเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรง VIP นะครับ หาคำว่า VIP อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงล่างโปรไฟล์เรานะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ตรงแพ็คแหวนพิเศษนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกแพ็คที่เราต้องการนะครับ แต่แพ็คที่ผมจะซื้อเป็นแพ็คนี้นะครับ เป็นแหวนนะครับ เป็นแหวนนี่เลย แหวนพิเศษฟอสซิลนะครับ เพิ่ม HP นะครับ 39,000 โจมตี 900 กว่าๆนะครับ 980นะป้องกัน 480 นะครับ ที่ผมมองว่ามันตอบโจทย์เลยก็คือนี่นะครับ skill ฟอสซิลนะครับ ตรงนี้เลย เป็น skill DC 30 วินะครับ เพิ่มโจมตีโอกาส 2% ทำให้เป้าหมายเป็นฟอสซิลนะครับผมคิดว่าเวลา PVP อ่ะมันคงจะมีประโยชน์นิดหนึ่งนะครับ <laughs> ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะช่างเถอะนะครับ ราคามันปัจจุบันนะครับ ราคามัน 3,888 นะ <laughs> เลขสวยเหลือเกินนะครับ ราคาตีไปกลมๆประมาณ 4,000 นั่นแหละนะครับนะผมซื้อเลยแล้วกันนะครับซื้อเสร็จเราต้องไปใช้ด้วยนะครับ ต้องไปฝังด้วยนะนี่คือใช้แล้วใช่ไหม <laughs> ใช้แล้วนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แหวนที่เรามีนะครับ อันนี้คืออันที่ผมมีนะครับ อันที่ผมปลดล็อกไปแล้วนะ คือแต่ละอันนะมันจะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมไปฟาร์มบอสกันเลยกันนะ ไปละเดี๋ยวไม่ทันเขานะครับ